ครับทุกท่านคลิปนี้เรามาทำการถอดเอาชุด ตัวดันโซ่ราวลิ้นของตระกูลเวฟดีมออกมานะครับ เราจะเอาออกมาเพื่อที่จะทำการเปรียบเทียบกันกับของเวฟ110i นะครับ แล้วก็เราจะทำการเปลี่ยนลูกยางตัวนี้นะเราจะทำการเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ นะครับยางอุดกระบอกดันโซ่นะครับ วิธีการถอดก็ใช้ประแจเบอร์ 14 ขัดน็อตตรงนี้ออกนะครับ อันนี้ได้คลายไว้แล้วนะเอาขึ้นแอนอยู่ล่ะ <laughs> นะครับ เมื่อกี้ผมก็คลายเล่นอยู่นะ นะครับ ก็คลายไว้โอ้มันฝืดเนาะมันมีสปริงดันนะครับพี่น้องนะ ทีนี้นะครับการที่เราถอดออกมาเนี่ยนะครับ เวลาที่เราถอดออกมาหนึ่งมันจะมีแหวนหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการถอดออกมาสปริงนะครับ ดูดีๆ มันเอาด้านเล็กนะเอาด้านเล็กขึ้นบนนะเอาด้านเล็กขึ้นบนนะครับเมื่อเราทำการถอดออกมานะครับ เราก็ดันออกมาเลย นะครับ แบบนี้นะอันนี้นะครับก็เป็นกระบอกดันโซ่นะครับ ทีนี้เราจะมาเทียบกันกับของเวฟ110i นะครับเวฟ110i กับ ของเวฟ100นะครับ จะยาวเท่ากันไหมนะครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ พี่น้อง FC เท่ากันเลยนะ นะครับ แต่ว่ารูก็เหมือนกันด้วยสินะครับ เหมือนกันนะครับ พี่น้อง FC นะ นั่นหมายความว่ามันต้องใส่กันได้อยู่แล้วนะครับ พี่น้องนะทีนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งคำตอบให้กับพี่น้อง FC นะในส่วนของการ test นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ test ให้พี่น้อง FC ได้ดูอีกรอบหนึ่งว่าต้อง test อย่างไรต้องไล่ลมอย่างไรนะครับ